อุ้ยเชโดโอ้โหดิ
เดี๋ยวละพีท
<laughs>
เอาปลอดภัยก่อนละกันงั้น เดี๋ยวตายคู่
โอ้โห เฮ้ยตรงนี้คนนะ อุ้ยโอ้โห10K
มาจีจีเลยมาจีจีเลย
ขอแนะนำระบบสมาชิกจาก Food Panda ชื่อว่า Panda Pro เดี๋ยวจะมาสมัครให้ดูกัน เดือนละ 19 บาทเท่านั้นเอง แต่สิทธิพิเศษเพียบประกอบไปด้วย พิเศษสำหรับเดือนกุมภาเท่านั้น 1 ได้สิทธิ์ส่วนลด 20%ถ้าสั่งเกิน 200 บาทสำหรับค่าอาหารและช็อปจำนวน 2 ครั้ง 2 ได้สิทธิ์ลด 30%ถ้าสั่งเกิน 500 บาทสำหรับช็อปจำนวน 1 ครั้ง สิทธิพิเศษทั่วไปส่งฟรี 10 ครั้งต่อเดือน ลดค่า Delivery อาหารสูงสุด 20%สำหรับร้านที่ร่วมรายการ ถ้ารับอาหารเองลดเพิ่ม 5%ส่วนลด 10%สำหรับ Panda Mart และช็อปสูงสุด 100 บาท ส่วนลด 25%เมื่อทานที่ร้านที่ร่วมรายการ ซึ่งเป็นบริการใหม่พิเศษสำหรับสมาชิก Panda Pro สำหรับใครที่สมัครรายปีลดไปถึง 34%ซึ่งคุ้มมากๆ สิทธิพิเศษอย่างนี้เพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ รีบๆไปสมัครกันเลย
เฮ้ยมีคนมาพีทมีคนมากับเราเยอะปะ
อุ้ย โดดพร้อมเราเลย
เยอะปะ
สามตี้
สามตี้เลยเหรอ
โดดพร้อมเราอ่ะสามตี้แต่ไม่รู้เบี่ยงหรือเปล่าเฮ้ยมากับเราน่าจะสองตี้
โอเคโอเค
ข้างบนหัวแล้วก็ข้างๆเราสองตี้ ตี้หนึ่งน่าจะเบี่ยงไว้
Okay.
อ๋อเอ้ยอ๋ออีกตี้หนึ่งนั้นมันคนเดียวนี่ว่ามันไปลงไกล
โอ้บนหัวลงที่เราเลยบนหัวลงที่เราเลยพีท
ๆอ่า น่าจะสองตี้อ่ะ ตี้แหละ ล้มล้ม
พี่ปิดไปละ ตัวพีท
เฮ้ยมีคน
ไปตรงพีทไล่เอาขวากันวิ่งไล่ขวากัน
นี่
Marked a location.
ทางนี้ดิ
อ่าฮะ
เอาตรงนี้ก่อนได้ไหมมันไอ้นี่อยู่
ได้แต่ได้ไม่มีก่อน
ตายตายเลยตายเลย พร้อมพร้อมเนี่ยพิษมาดักมันอยู่ตรงนี้
ได้ มีคนมา
อุ้ยเจ็บมาก ล้มล้มล้ม
ไหวเก็บมันไว้ได้นะเก็บมันไว้ได้
ข้างๆบันไดขวาเลย พิษดึงเลือดนะ
เจ็บมากพีทตรงที่เออใช่เจ็บมาก
ไปทางดีเหรอ ไปตรงพีชก็มีว่ะ
ตรงพีทอยู่ตรงไหน
นี่ตรงพีชเลย หลังกำแพง
นี่เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน
โอเค
กำลังไปพีท
เฮ้ยสองตัวเลยดิตรงพีชเนี่ย
พี่ค้อนหลังได้อีกทีหนึ่งนะ
มันออกไปทางซ้ายแล้วตัวหนึ่ง
ไปเอาซ้ายไหมตัวเดียว
อ่ะ
ไปเอาตัวซ้ายมีตัวเดียวมันนิ่งอยู่
แต่หลังกำแพงนั้นอ่ะสองตัวเลย นี่มันเดินมาทางซ้าย
เอาซ้ายเนี่ยใกล้ๆดีน่ะพี่ตัวเดียว
โอเค
อยู่บันไดขวาเอาขวาไปเจอเลย
ไปดิ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยใครอ่ะ
คนพี่คน
โอเค
ไม่ใช่บอท
เฮ้ยตรงนี้คนนะ
หนึ่งพีน็อกหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มีตัว บินมาแล้วนะ
หมดพีหมด
โอเค
มาจีจีแล้วมาจีจีแล้ว
โอเคเฮ้ยลงรถนี้ไม่มีรถนะ
ใช่มาดูอีกลงรถนึง
อุ้ยเชโดโอ้โหพี่
เดี๋ยวละพี ขอปลอดภัยก่อนแล้วกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวตายคู่
โอ้โห
สักครู่พีสักครู่
เบรกไม่ทัน เบรกไม่ทัน อืม
มาแล้วมาแล้ว
อืมเอาเลย
ดีครับพี่นี่สวัสดีครับ
<laughs> โอ้แย่แย่แย่
คาริคินยังอยู่ไหมยังอยู่ครับยังอยู่
แม่ง
เหมือนแถวเนี้ยจะมีแถวเลดโซนนะพี่
โอเค โหอันนี้ยิงยิงใหญ่เลย UMP เนี่ย ยูฟีดมันเท่
แต่ว่ามันยังไม่เจอเราไง
ใช่ถ้าเกิดมันเจอเราปุ๊บก็ขึ้นอีกสองชื่อเลยใช่ไหม
ไม่ชื่อมันเฮ้ย
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ตายลาแบบลายตาจริงแบบมองไม่ค่อยเห็น ด้วยความที่แบบใช้โทรศัพท์เครื่องเล็กด้วยเลยแบบมองไม่ค่อยเห็น
เพราะเรามันเป็นเพราะเกมหรือเพราะเราอะเราแก่ขึ้นไหม
เพราะเราแก่ขึ้น มันแบบไม่ได้ไวเหมือนตอนเด็กที่แบบเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็คือไปอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยโอ้ย
ข้างบนข้างบน
บนหัวบนหัวใช่ เรารอมันขึ้นมอไซค์กันไหม
ใช่ใช่อ๋อมันคุณภาพว่ะซอสกัน
เฮ้ยโอ้โหมันยิงใคร
มันคุณภาพซอสกันพี
อ๋อ โอเคโอเค
ที่กระโดดเข้าไปบ้านแม่งนะตรงนี้
เฮ้ยมันกระโดดลงมาตัวหนึ่ง อุ้ยโอ้โหชิบหายละ อ่า ซ้ำซ้ำซ้ำ
ในบ้านมีอีกตัวหนึ่งพี่
โอเค
แตกแตกแตก มันยังยิงไม่หมดนะตีเนี้ย
อุ้ยชโด
อยู่หลังหิน
โอเคโอเค ล่วงล่วง เฮ้ยมีอีกตัวเจ็บมากเจ็บมาก
ตาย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 
อ่า แจ๋วแจ๋ว นี่เดี๋ยวพีทขับไปตะลอนให้
ได้
โฉบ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 
ขอให้โชคดี
เฮ้ยโหชิบหายละ เฮ้ยมี มี โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ เออโอ้โหรถแม่งโคตรซิ่งเลยคันนี้โคตรลื่น
มันไม่ออกมันมีกี่ตัวพีทมันไม่ออกมาแล้วว่ะตอนนี้
เห็นได้ยินเสียงตัวเดียวไหม
เอาไหมแต่ต้องเฮ้ยเชี่ยพีทระวัง
โอ้ยในเมืองเอ้ยในเมืองในเมืองในเมือง
อ๋ออ๋อแล้ว
ล่วงล่วง นี่แน่นี่แน่จะเอาเหรอจะเอาเหรอ คือชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เชี่ยพวกนี้มันนิ่งกันอยู่ในเมืองนี่หว่าพีท
แม่ง ใช่เลย
มันร้าย
เฮ้ย
<laughs>
นัดเดียวเท่านั้น
พีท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 มีคนมาพีทตรงหินตรงหินมีคนมา
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พีทไปวัดมันต่อได้นะเดี๋ยวพี่รอชุบให้
พีทไม่ได้วัดมันพีทกำลังซูมหามันอยู่
โอเค อยากวัดเลย
<laughs> แม่งยิงจากตรงไหนไม่รู้
ยิงจากขวาหมู่บ้าน
โอ้โห แดนเลยโอเคโอเค
แล้วมันมีคนเปิดน็อก ไฟเก็บเสียงเปิดน็อก เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนี้นี่โดนมันยิง
โอเคโอเค
วิ่ง มันหายไปแล้วว่ะพี่
แม่ง แม่งได้ยินอย่างจุก โอเค แดนเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ยิงมันไม่โดน
ดีดีคันลงมาคันลงมา
วงเราพีทวงเรา อยู่ตรงหินพีทอยู่ตรงหิน
โอเค อืมมองไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นพีท
หลังหินยังอยู่ที่เดิม
ใช่ยังอยู่ที่เดิม
เฮ้ยนี่มันเดินแบบกวนโอยดีว่ะ
อืม นั่นแน่สับปืนเติมยาวอ่ะ
โอ้ยเจ็บมาก มากเลยล้มแฮะ
ไอพีทมันจะตีพีทใช่ปะ
ไม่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 นี่มันงัด
วงเราวงเรา
ปาระเบิดใส่กันวันนี้
มี M4 ยังพิษ หรือไม่เล่น
ไม่ใช้G3
<laughs> ติดใจเหรอ ปืนมันเบาพิษแต่ว่าปืนแม่งโคตรนิ่ง
ใช่ ปืนมันดีปืนมันดี
ปืนมันเบาแต่มันโคตรนิ่งเลยนะปืนนั้น
<laughs>
มันอยู่ในวงว่ะพิษ
ใช่ มันเหลือสี่คนเลย
ใช่ใช่
ไอ้ข้างบนหมดแล้วใช่ไหมดีซ้ำป่ะเมื่อกี้นะ
ข้างบนยังไม่หมดซ้ำซ้ำซ้ำ
โอเค
สี่คนตรงนั้นหนึ่งสองเห็นแล้วอีกคนนึงอยู่หลังต้นไม้
เนี่ยไม่มันก็เพื่อนมันอยู่ทาง นี้
Watch out!
ใช่ใช่
เป็นไปได้นะ
โอ้ยเชี่ยมันเข้าบ้านไปแล้วโอ้โหมันวิ่งเข้าบ้านไปแบบนี้ไม่ได้ยิง ตายหนึ่งตายหนึ่ง เหลืออีกสองคนพิษนั่นหนึ่งตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
โอเค เฮ้ยโหแม่ง ตรงนี้ไม่เฟี้ยว
ดีน้องดี้กับจีน่าใครเก่งกว่าผมไม่รู้ว่า ตื่นมาดูแลเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมจะไปกินไก่กับพี สองคน ราชากินไก่ โอ้พอกินไก่แล้วแป๊บเดียวเลยพีทเวลาผ่านไปไวจัด ลองไม่กินไก่ดิ
ใช่
<laughs> ลองไม่กินไก่ดิโคตรนาน
ถูกต้องอันเนี้ยถูกต้อง <laughs> แล้วตอนที่ผิดเล่นคนเดียวอ่ะเดี๋ยวนี้โอ้โห กูจะผ่านไปแต่ละนาที อืมเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรง
คือ
Watch out!
นี้บ้านนี้ตัวหนึ่ง
โอเคคือถ้าไม่ได้กินไก่ใช่ปะ
โอ้โหแม่งไม่ร่วง
แปลว่าอยู่อย่างละหนึ่งแล้วพี่ซ้ายขวา
ใช่
เชี่ยวงไปหามัน นี่ว่าเอารถไปฆ่าแม่งเลยดีกว่าตัวเนี้ย
เออ มันสวนมันสวนอันนี้มันสวน
พี่เตรียมรถให้หน่อยพีท
โอเค เนี่ยมีรถสองคันเลย
ไปไปไป ขับไป
เฮ้ยโอ้โหแม่งควันขึ้นเลย
มามาพี่มามามา
เออมีคันหนึ่งอยู่ ตรงนั้นนะ หน้าต่างชั้นสอง
อืม
เออ เล่นเน็ตก่อนนะขอเน็ตก่อนลูกนึง
โดดโดดโดดมันโดดพีท
อ่า เอาเหลือฝั่งนู้นตัวเดียว
อ่า
โดนแน่ อืม ทางตัน
นี่ระเบิดไป
ลูตันลูตัน
เฮ้ยเชี่ยระเบิดมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยอะไรวะเนี่ย <laughs> ออกไปรับระเบิดด้วย
นี่เรียบร้อย
นะฮะ
ลองยังพี่ยังครับเดี๋ยวเราไปกินไก่อีกสักตาหนึ่งเล่นอีกไหมหรือว่ายังไงพี่
ยอดไปเลย สุดยอดไปเลย พี่กับ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
พี่ดีใครอายุเยอะกว่าครับดีครับผมดีอายุเยอะกว่า
เท่ากันเท่ากันปะ ไม่เท่ากันดิ
ไม่ดีเยอะกว่า
เออดีเยอะกว่านี้ว่ะ แต่สองอายุเยอะกว่าดี
ใช่ <laughs>